เริ่มเลยนะครับ เดี๋ยวพี่แชร์ตัวหน้าจอพี่ไปก่อน นะครับ ทุกคนทุกคนเห็นจอพี่ไหม นะครับ เห็นไหมครับ เห็นจอพี่ไหมถ้าเห็นแล้วโอเคนะ จะได้พร้อมเริ่มเลย นะครับ โอเค เห็นหมดนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเนี่ย drawing เบอร์ เอ็ม สิบสี่ เนี่ย อันนี้เป็นตัวอย่าง วันนี้เป็นโจทย์ของวันนี้ทุกคนต้อง edit ให้ได้แบบนี้ คือคนนี้จะลอกเลียนแบบ ไอสิ่งที่พี่ edit ไปทั้งหมด นะครับ เอาแบบนี้เลยนะครับ ไม่มีแบบอื่นนะครับ เอาแบบนี้เลยไม่มีแบบอื่น คราวนี้ก็มาดูว่าสิ่งที่เราขาดหายไปในการ ที่จะทำให้เป็นแบบนี้ได้ก็คือคำสั่งที่เรายังไม่ได้เรียนรู้ คำสั่งที่เรายังไม่เรียนรู้วันนี้ก็คือการสร้าง detail นะครับ การสร้าง detail แบบนี้ นะครับ การ set dimension ให้เป็น running dimension แบบนี้ นะครับ พี่ลืมใส่ text เดี๋ยวพี่จะอาจจะใส่ text ใส่ text เพิ่มนะครับ ใส่ text เพิ่ม นะครับ ใส่ text เพิ่มที่ใต้ใต้ตัวนี้ก็อาจจะเป็น bottom นะครับ bottom flange นะครับ เอฟ แอล จี ประมาณนี้นะครับ นะครับ ใต้ตัวนี้เดี๋ยวเดี๋ยวไม่เป็นไรตอนที่ training เดี๋ยวเดี๋ยวใส่กันนะครับ ไฟล์ตัวนี้อยู่ที่ที่scan drive เครื่องพี่ เดี๋ยวไป Copy ทุกคนก็ไป Copy แล้วก็เอาไปวางไว้ในเครื่องตัวเองนะครับ ที่เคยที่เคยเอาไฟล์มาวางไว้ครับ ตรงไหนที่ไฟล์เอาเอาไฟล์มาวางไว้ก็ไปตรงนั้นนะครับ scan doc นะครับ ไฟล์ตัวนี้อยู่ที่ M นะครับ เบอร์นี้เดี๋ยว Copy แล้วก็เอาไปที่เครื่องตัวเอง คราวนี้เรามาอธิบายเรื่อง drawing ตัวนี้ก่อนนะครับ drawing ตัวนี้มันเป็น beam ที่มันมันเข้าไปกับ กับตัว เขาเรียกว่า moment connection ลักษณะแบบนี้นะครับ เดี๋ยวพี่เปิด เดี๋ยวพี่เปิดตัวโมเดลให้ดูนะครับ โมเดลให้ดู พี่จำไม่ได้ว่ามันอยู่ตรงไหนนะ จะโทรมันไม่คุยแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค เดี๋ยวพี่หาตัว ตัว part ตัวนั้นให้ดูก่อนนะครับ
เออ
นะครับ part ตัวนั้น เอ็ม สิบสี่ เพราะฉะนั้นเนี่ย เดี๋ยวพี่เอา
เช้าเช้าเมื่อวานมาเช้านี้
พี่หาเบอร์ drawing เบอร์ เอ็ม สิบสี่ ก่อนนะครับ คือพี่รู้ว่ามันเป็น drawing เบอร์ เอ็ม สิบสี่ นะครับพี่ได้ drawing ตัวนี้มานะครับพี่ก็เลือก ไปที่ตัวนี้นะครับ เมื่อวานเราเรียนตัวนี้ by part ไปแล้วนะครับเราเรียนตัว by part ตัวนี้ไปแล้วนะครับวันนี้ เดี๋ยวพี่จะใช้คำสั่งตัวนี้ select object ก็คือจะเอา drawing อ่ะไปจับ part ในโมเดลนะครับ ก็จะเป็น select object นะครับ เห็นละตัวนี้เห็นไหมครับ นะครับ เดี๋ยวพี่จะลองซูมเข้าไปดูนะครับ อันนี้พี่จะ create เป็นวิวเล็กๆขึ้นมานะครับเป็นวิวเสริมนอกจาก สาม ดี view ปกติ คำสั่งพวกนี้ไม่ต้องซีเรียสนะครับเรายังไม่ได้ไปเรียนกันนะครับทำไม่ได้ไม่เป็นไรอันนี้พี่จะเอามาอธิบายเกี่ยวกับเรื่อง connection ตัวนี้นะครับ ให้เราเห็นภาพว่า connection ตัวนี้เนี่ยเขาทำอะไร นะครับ อันนี้พี่ปิด พี่ปิดพวกสิ่งที่พี่ไม่อยากโชว์ไม่อยากเห็นนะครับวิวต้องการทำให้วิวมันเคลียร์ให้มันสะอาดนะครับโอเค เนี่ยในมุมของตรงเนี้ยนะครับในมุมของตรงเนี้ยมันจะเป็นลักษณะของการ weld แบบนี้ ไอตัว weld แบบนี้เขาเรียกว่า moment connection นะครับเขาเรียกว่า moment connection คือปลาย beam ตัวนี้เป็น cantilever นะครับเป็น cantilever ก็คือมีการ นะครับตัวนี้มีการยื่นออกมานะครับ ปลาย beam ตัวนี้มันยื่นออกมานะครับมันยื่นออกมาลักษณะแบบนี้ เห็นไหมครับ แต่เนื่องจากว่าแล้วเขาต้องการให้เราเนี่ยเชื่อมติดกับข้างบนไปเลยก็คือไม่ใช่ไม่ใช่ simple connection ที่เป็นลักษณะที่ว่า connection แบบ แบบแบบ roller ครับอันนี้จะเป็น fixed connection ก็คือเขาจะ weld weld ด้านบนและด้านล่างเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องมาให้ detail กับกับ การตัดชิ้นงานชิ้นนี้โดยการที่ว่าเราจะไปที่ Fitting Sheet drawing ตัวนี้เห็นไหมครับตอนนี้ Fitting Sheet ตรงนี้เราก็จะใส่ detail ขยายในส่วนของการ ตรงนี้เขาเรียกว่า preparation ก็คือการเตรียมงานคือการการขยายการทำการ detail ในการตัดลักษณะแบบนี้นะครับ คราวนี้ detail มีอะไรบ้างนะครับ detail มีอะไรบ้าง นะครับ detail มีอะไรบ้าง นะครับ detail มีอะไรบ้างก็ ก็บอกนะครับว่าจะต้องตัดลงมาเท่าไหร่นะครับ radius พวกนี้คำสั่งพวกนี้เราได้แล้วนะครับเมื่อวานเราเรียนเรื่องลายไปแล้วเราใส่เรื่องลายไปแล้วแต่วันนี้ที่เรายังไม่ได้เรียนกันก็คือเรื่องของ วันที่วันนี้ที่เรายังไม่เรียนกันก็คือในเรื่องของตัวการตัด detail ตัวนี้แล้วก็ แล้วก็การใส่ running dimension นะครับ คราวนี้ไปดูกันนะครับว่าเราจะทำอะไรมั่งนะครับ ไปดูกันว่าเราจะทำอะไรมั่ง นะครับ เปิด drawing เบอร์เบอร์นี้มานะครับ จริงๆเนี่ย drawing เนี้ยอย่างที่อธิบายให้ฟังว่าจริงๆ Tekla มันไม่ได้ create ขึ้นมาอย่างนี้หรอกแต่เนื่องจากว่าอันนี้เป็นเป็นการ training เพราะฉะนั้นพี่ก็เลย แกล้งโดยการที่ว่าปิดปิดพวก dimension อะไรต่ออะไรทิ้งไปหมดนะครับปิด dimension ต่ออะไรทิ้งไปหมดเพื่อที่ให้เราได้ได้ใส่ dimension นะครับ คราวนี้มาดูตัวนี้นะครับสังเกตว่าตัวเนี้ยกรอบ paper เนี่ยครับกรอบ paper ของตัวเนี้ยนะครับกรอบ paper ตัวเนี้ย มันเป็นอะไรครับกรอบ paper มันเป็นนะครับ มันเป็น เอ สี่ นะครับมันเป็น เอ สี่ นะครับ กรอบ paper ตัวนี้มันเป็น เอ สี่ นะครับ กรอบ paper ตัวนี้มันเป็น เอ สี่ เห็นไหม เอ สี่ แนว เอ สี่ แนวตั้งลักษณะแบบนี้แต่จริงๆแล้วเนี่ยในตัวอย่างที่พี่ให้ทำเนี่ยมันเป็น มันเป็น เอ สี่ แนวนอนเพราะฉะนั้นอย่างแรกคือคือเราต้องมาเปิดมามาเปลี่ยนกรอบกระดาษก่อน เปลี่ยนกรอบกระดาษให้เป็นแนวนอนก่อนนะครับ คลิกเมาส์ไปที่พื้นที่ว่างๆนะครับ นะครับคือคลิกเมาส์ไปที่พื้นที่ว่างๆของตัวตัวนี้พื้นที่สีดำๆแล้วกดเมาส์ด้านขวาขึ้นมานะครับกดเมาส์ที่กดเมาส์คลิกเมาส์ขวาขึ้นมานะครับพอคลิกขึ้นมาปุ๊บเนี่ยมันจะได้นี้เราเลือกเปิด property ไป พอเราเปิด property ปุ๊บให้ไปที่ตัว layout นะครับ layout ก็คือตัวนี้ นะครับไปที่ช่อง layout ตัวนี้ นะครับช่อง layout ตัวนี้นะครับ ดับแล้วกดเข้าไปในตัวนี้ กดเข้าไปใน layout ตัวนี้ เมื่อได้ layout ตัวนี้ปุ๊บเนี่ย ให้ในช่องนี้ครับ ครับในช่องนี้ นะครับในช่องนี้ ให้เปลี่ยนนะครับให้เปลี่ยนนะครับให้เปลี่ยน นะครับเปลี่ยนเป็นนะครับ สิบเอ็ด สิบเจ็ดอย่างนี้โหลดก็ได้ครับมันมีค่า setting อยู่แล้วนะครับโหลดโหลดลงมานะครับ โหลดลงมานะครับ นะครับ นะครับก็เปลี่ยนให้เป็น นะครับเปลี่ยนให้เป็น เปลี่ยนให้เป็นอย่างนี้ครับ เปลี่ยนอย่างนี้เลยครับ single สิบเจ็ด สิบเอ็ดคือสำคัญที่สุดคือคือคือ drawing size ตัวนี้ครับให้เป็นหนึ่งฟุตห้านะครับให้เป็นหนึ่งฟุตห้าครับ นะครับให้เป็นหนึ่งฟุตห้าครับ กับสิบเอ็ดลักษณะแบบนี้นะครับให้เป็นหนึ่งฟุตห้ากับสิบเอ็ดลักษณะแบบนี้ พอเปลี่ยนเสร็จปุ๊บให้ modify ครับ นะครับ modify มันก็จะเป็นแนวนอนลักษณะแบบนี้ นะครับ modify ก็จะเป็นแนวนอนลักษณะแบบนี้ เห็นไหมครับ พอได้เสร็จปั๊บ นะครับเดี๋ยวเอาตรงนี้ก่อนขอเช็คก่อนนะครับขอเช็คก่อน ขอเช็คก่อนเอาไปที่ขอ ขอดูขอดูของ ของอ่าชัยก่อนนะครับขอดูของชัยก่อน ขอดูของชัยก่อนว่าว่าเป็นยังไง โอเคเยี่ยมมาก ไปของ แชมป์นะครับไปแชมป์ของแชมป์ นะครับแชมป์แชร์หน้าจอพี่ดูหน่อย โอเค เปลี่ยนได้ยัง นั่นแหละคลิกคลิกไม่ใช่คลิกที่กรอบครับโอเค Layout อยู่ตรงไหน คลิกด้านขวากดปุ่ม Layout นะครับ แล้ว มันหายไปไหนวะ กดปุ่ม Layout แล้วเปลี่ยน ถูกแล้วครับ กดโหลด แล้วก็ Modify โอเคนะครับไปที่ไปที่หญิง นะครับไปที่หญิง อันนี้มันเป็นการเปลี่ยนกรอบกระดาษนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดสมมุติว่าคุณไปเจอในโปรเจกต์อื่นเขาอาจจะไม่ setting เอาไว้พอไม่ setting เอาไว้เนี่ยเราจะต้อง ต้องตรงตรงที่เป็น layout อะครับต้องดูว่ามันมีอะไรให้เราโหลดบ้างนะครับถ้าไม่โหลดมันจะไม่ขึ้นกรอบนะครับโอเคของหญิงใช้ได้ละอ่ะไปกลับมาที่พี่นะครับเดี๋ยวพี่จะ present ต่อ อธิบายตรงนี้ให้ฟังนิดนึงนะครับอธิบายให้เราฟังนิดนึง นะครับไอ้ตรงกรอบกระดาษตรงนี้ที่พี่เซตเมื่อกี้เนี่ยนะครับตรง layout ตรงเนี้ยนะครับ layout หน้าเนี้ยนะครับ layout หน้าเนี้ย เนื่องจากว่าของออฟฟิศเราเนี่ยมันมีเขาเรียกอะไรอ่ะมันมีมาตรฐานของมันอยู่แล้วนะครับมันมีมาตรฐานของมันอยู่แล้วเราก็เลยสามารถทำการโหลดโหลด Data จากตรงนี้ได้แต่ถ้าเกิดในบางโปรเจกต์ที่มันไม่มีมาตรฐานเนี่ยเราต้องมาเปลี่ยนตรงนี้เองเราก็ใส่ค่าตัวนี้เอง สังเกตนะเดี๋ยวดูกรอบตัวนี้พี่จะพี่จะใส่ให้มันยาวขึ้นอย่างเช่นพี่ใส่เป็นยี่สิบสี่นิ้วอย่างเงี้ยเห็นไหมครับกรอบสีน้ำเงินตัวเนี้ยเอ่อ ไม่ใช่กรอบดิ เอาเอาข้ามไปดีกว่า เพราะว่าการ setup ของเรามันไม่เหมือนกับที่อื่น เอาเป็นว่าเราโหลดตัวนี้ก่อนแล้วกันนะครับวิธีการโหลดเนี่ยเดี๋ยวพูดแล้วเดี๋ยวงงนะครับพูดแล้วเดี๋ยวงงนะครับพอโหลดตัวนี้มาเสร็จปั๊บอ่ะ พอเรา set paper ได้อย่างนี้เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยสิ่งที่เราเห็นก็คืออะไรครับ สิ่งที่เราเห็นก็คือว่าในโจทย์ที่พี่บอกนะครับจะเห็นได้ว่ามันมีวิวสองวิวเห็นไหม มันมีวิว แรกและก็วิวบน คราวนี้เราจะเปิดวิวแรกและวิวบนได้ยังไงนะครับเราจะเปิดวิวแรกและวิวบนได้ยังไงอันนี้เขาเรียกว่า front view เราจะเปิดตัว top view นะครับให้คลิกเมาส์ get property ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ get property ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง นะครับตอนนี้ไปที่ช่องใหม่ข้างๆ layout ครับไปที่ ในนี้ตัว view ไปที่ตัว view ตัวนี้นะครับ คลิกขึ้นมาที่ตัว view ตัวนี้ปุ๊บพอได้ตัวนี้มาปุ๊บเห็นหน้าแรกไหมครับพอเห็นหน้าแรกปั๊บเนี่ยครับไปช่อง view โอเคเดี๋ยวพี่ย้ายมาตรงกลางนิดหนึ่งนะครับ นะครับ ช่องแรกเนี่ยครับ ตรงวิวตัวเนี้ย ตรงวิวตัวเนี้ย เนื่องจากว่าตัว top view เนี่ย เราเซตให้มันเป็น auto อยู่ พอมันเป็น auto เนี่ย บางทีเนี่ย เขาก็คิดว่าไอ้ซอฟต์แวร์มันคิดว่ามันไม่จำเป็นต้องเปิด มันเลยไม่เปิดให้ แต่เราอ่ะอยากให้มันเปิด พออยากให้มันเปิดปุ๊บเนี่ย เราไม่เอาเป็น auto แล้วครับ เราก็เปลี่ยนเป็น on พอ on ปุ๊บเนี่ยแล้วกด modify มันคือการบังคับให้เปิด top view เห็นไหมครับ ให้เปิด top view ลักษณะแบบนี้มานะครับ พอเราเปิด top view มาได้ปุ๊บเนี่ยก็ทำเหมือนเดิมครับ เนื่องจากว่าสเกลตัวนี้มันใหญ่เกินไป สเกลหกไม่เหมาะสมนะครับ ผมก็จะเปลี่ยนสเกลตัวนี้นะครับ ผมก็จะเปลี่ยนสเกลให้เป็นสเกลสิบสองนะครับ untick ตัวนี้ก่อน แล้วผมก็ไปเปลี่ยน สิบสอง เพราะว่าผมผมเลือกทีเดียวสองอันเลยเห็นไหมครับ ผมไฮไลท์สองอันเลย คือผมจะเปลี่ยนทีเดียวทั้งสองอันนะครับ โอเคไหมนะครับ ก็เป็น สิบสอง ลักษณะแบบนี้แล้วนะครับ นะครับ สิบสอง ลักษณะแบบนี้แล้ว โอเคไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยเราทำแบบนี้ก่อนนะครับ ไปที่ไปที่ชัยก่อนโอเคชัยทำได้แล้วนะครับ โอเค เปลี่ยนสเกลเป็น สิบสอง นั่นแหละ modify สิบสอง โอเค ไปที่นะครับ ไปที่แชมป์แชมป์แชร์หน้าจอมาให้พี่ดูหน่อย โอเค เยี่ยม เปลี่ยนสเกลให้เล็กลง เป็น สิบสอง นั่นแหละ เยี่ยม ไปที่หญิงนะครับ ไปที่หญิงนะครับ ไปที่หญิง โอเค ได้แล้วลูก อ่ะ คราวนี้มาดูในสิ่งที่ที่เราต้องการทำต่อไปคืออะไรนะครับ ในสิ่งที่เราก็ต้องการทำต่อไปคืออะไรนะครับ ไอ้ตัวเนี้ยนะครับ เราก็ move มานะครับ ทางด้านซ้ายมือกดชิปนะครับ พอเลือกตัวเนี้ยเลือกปุ๊บเราก็กดชิปแล้วก็ move มาด้านซ้ายมือที่จะเคลียร์พื้นที่ลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็ไปใส่นะครับ ใส่ detail dimension ต่างๆ ลักษณะแบบนี้ คราวนี้สิ่งที่เราเรียนไปเนี่ยสองสองอ่าเขาเรียกอะไรอ่ะสองคาร์บสองสองสองวันที่ผ่านมาเนี่ย เราเรียนเรื่องการใส่ dimension แล้วเนี่ยอะไรแล้วเนี่ย เราก็จะ อืมเขาเรียกอะไรอ่ะ เราเราทำงานได้แล้วล่ะ แต่มันจะมีอยู่ dimension หนึ่งที่เรายังไม่เคยเรียนก็คือ running dimension เดี๋ยวพี่จะทำให้ดูก่อนนะครับ running dimension นะครับ ไอ้นี้ก็ไปเปิดนะครับ เปิดที่ hidden line นะครับ เปิดที่ hidden line นะครับ เปิดที่ hidden line มันก็ขึ้นมาขนาดแบบนี้ running dimension นะครับ running dimension พี่ก็จะใส่ตัวเนี้ย พี่ก็จะเปลี่ยนตัวเนี้ยนะครับ ช่องเนี้ยให้เป็น running dimension แบบนี้นะครับ เลือกมาที่ตัว stylus ของมันตัวเนี้ยนะครับ นะครับ dimension type เรียกมาที่ตัวนี้ พอเลือกตัวนี้เสร็จปุ๊บ ให้เลือกไปที่ตัวนี้ ให้เลือกไปที่ตัวนี้นะครับพอเลือกตัวนี้เสร็จปุ๊บกด apply นะครับ เลือก dimension ตัวนี้กดตัวนี้ apply พอ apply ค่าปุ๊บเนี่ย เวลาเราใส่ dimension เนี่ยครับ จาก point เนี้ยนะครับ จุดเริ่ม start point ต้องเป็นจุดเดิมเท่านั้นห้ามเปลี่ยนนะครับ ต้องเป็นจุดเดียวเท่านั้น แล้วก็มาลากแล้วก็มาใส่ dimension เหมือนเดิม เท่านี้เองนะครับ เท่านี้เอง dimension มันก็จะจะขึ้นเป็นลักษณะของ อาร์ ดี ให้ลักษณะแบบนี้ เวลาที่เราจะ create ตัว dimension ด้านล่างเนี่ย ถ้าเราจับจุดใหม่ แล้วไม่ใช่เป็นจุด อาร์ ดี เดียวกันเนี่ย มันจะขึ้น อาร์ ดี ใหม่มาให้ แบบนี้ถือว่าผิดนะครับ ถือว่าผิด เพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะต้องไปสร้างที่จุดเดียวกัน เหตุผลเรียนไปแล้วนะครับ เรียนไปแล้วในภาคทฤษฎีว่าการที่เขาให้ running dimension เนี่ย เพราะว่าเขาไม่ต้องการ เขาต้องการป้องกันการผิดพลาดในการวัดนะครับ ถ้าการวัดแบบต่อเนื่องแบบ continue นะครับ เช่นในกรณีแบบนี้นะครับ ในกรณีแบบนี้ถ้าเราใส่ dimension แบบนี้นะครับ ถ้าเราใส่ dimension แบบนี้นะครับ ถ้าเราใส่ dimension แบบนี้ อย่างเงี้ยเราเรียกว่า continue dimension นะครับ continue dimension หมายความว่าไง หมายความว่าเขาวัดต่อเนื่องถูกไหม พอเวลาเขาวัดต่อเนื่องแล้วเนี่ยนะครับ เวลาที่ที่ตรงเนี้ยถ้าเกิดเขาผิดที่ตัวนี้ ก็จะกระทบมาด้วย เพราะว่าไอ้ตรงเนี้ยเวลาเขาวัดเขาต้องวัดจากรูนี้ถูกไหม ไปถึงตัวนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ารูนี้ผิดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาถึงไม่ใช้การวัดแบบ continue แบบนี้ ในหลักการของ drawing fabrication drawing เพราะฉะนั้นเราจะต้องทำ running dimension แบบนี้ โอเคไหมครับ อันนี้คือ running dimension มาเสร็จแล้วมาดูในเรื่องของการทำ detail ในเรื่องของการทำ detail เดี๋ยวพี่จะปล่อยให้เราทำเลยนะ แล้วก็เดี๋ยวมาตรวจงานทีหลัง ในส่วนของการทำ detail เนี่ยนะครับ ให้ไปที่คำสั่งนี้คำสั่ง detail create detail นะครับ create detail ก็คือไปที่ตัวนี้นะครับ ไปที่ตัวนี้ create detail นะครับนะครับ create detail ตัวนี้นะครับ detail เนี่ยมันก็จะเหมือนกับ section เมื่อวานนี้ที่เราเรียนเรื่อง section การตัด section ตัวเนี้ยนะครับ แต่ detail จะต่างกับต่างกับอ่าต่างกับ section คือ section เนี่ยเรากำหนดแนว cut แต่ detail เนี่ยเราจะกำหนดเราจะกำหนดอ่าเขาเรียกอะไรอ่ะ เราจะกำหนดอ่า area นะครับ detail ลักษณะแบบนี้เฮ้ยไม่ใช่ปุ่มนี้นี่หว่าเราทำ detail ปุ่มนี้แหละนะครับนะครับคราวนี้ detail เนี่ยมันมีสองแบบนะครับ แบบนี้สร้างเป็นวงกลมแบบนี้นะครับ อันนี้ไม่ไม่ถูกนะครับ อันนี้อันอันนี้ไม่ใช่ไม่ถูก มันไม่เหมาะสมกับการลักษณะการสร้างแบบนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่จะไปเปลี่ยน detail style นะครับ detail border style อันเนี้ยนะครับมันเป็น circle นะครับ มันเป็น circle นะครับ เป็นแบบวงกลม พี่ก็จะเปลี่ยนให้มันเป็นตัวเล็กนะครับ rectangle ก็คือเป็นแบบเหลี่ยมลักษณะแบบนี้นะครับ แบบเหลี่ยมแบบนี้ เพราะฉะนั้นพี่เปลี่ยนใหม่นะครับ พี่ apply ค่า apply ค่า แล้ว delete ทิ้งนะครับ พี่ก็ไปสร้างตัวเนี่ยมันจะให้เป็นขอบเขตแบบนี้นะครับ แล้วก็กดพอวาง แล้วก็กด middle mouse ครับ แล้วก็กดเมาส์อีกทีหนึ่งนะครับ เป็น detail ก็ทำแบบนี้ พี่ลบทิ้งก่อน ลบทิ้งก่อน เอาใหม่นะครับ ปึ๊บ นะครับ แล้วพี่ก็สร้างนะครับ กดลากอย่างนี้ปุ๊บ อันนี้พี่ก็วางคลิก คลิกเมาส์ด้านซ้ายเหมือนเดิม คลิกที่เมาส์ด้านซ้ายเหมือนเดิมนะครับ นะครับ คลิกที่เมาส์เนี่ยด้านซ้ายเหมือนเดิมนะครับ คลิกครั้งที่หนึ่งก่อนเพื่อวางตำแหน่งที่เราจะบอกว่า detail อยู่ตรงไหน เสร็จแล้วเราจะเอา detail ตัวนี้ไปวางไว้ที่ไหนแล้วก็ไปกดในพื้นที่ตรงนั้น นึกออกไหมเอาใหม่ซ้อมอีกทีหนึ่งนะครับ นะครับ ซ้อมอีกทีหนึ่งนะครับ นะครับ กดเลือกมุมที่ต้องการตัด detail นะครับ กดปุ่มครั้งที่สอง กดครั้งที่สาม แล้วก็กดครั้งที่สี่ ใช้ด้านซ้ายหมดนะครับ คราวนี้พอเราเซตตรงนี้ปุ๊บเนี่ย คุณเห็นตัวนี้ไหม text ตัวนี้มันอยู่ที่ above จริงๆมันต้องเป็น below นะครับ เห็นไหมครับ พอเราเปลี่ยนเป็น below ปุ๊บ text ตัวนี้มันจะอยู่ด้านล่าง ที่เราเรียนไปก็คือเรื่องของตัว detail เนี่ยจะใช้เป็น หนึ่ง สอง สาม section จะใช้เป็น A B C D E F G นี่คือมาตรฐานอเมริกันนะครับ มาตรฐานอเมริกันหรือว่าที่เราใช้ส่วนใหญ่ detail เราจะเริ่มเป็นหนึ่ง เป็น detail หนึ่งเสมอนะครับ หนึ่ง แล้วก็ สอง สาม นะครับ อย่างที่บอกนะครับ เปลี่ยนเป็น detail หนึ่งนะครับ คราวนี้เมื่อเราได้ detail มาปุ๊บ เรามาเล่นกับ detail ตัวนี้ดีกว่า เรามาเล่นกับ detail ตัวนี้ดีกว่านะครับ จะทำให้เหมือนเหมือนพี่ก็คือคำว่า detail เนี่ย ก็คือ detail เนี่ยของพี่เนี่ยตีความว่าขยายให้ละเอียดขึ้น ขยายให้ละเอียดขึ้นคือให้มันทำงานง่ายขึ้น ให้มันอ่านได้ง่ายขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเนี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเนี้ยเนี่ยเดี๋ยวพี่ก็จะมานะครับ มาเปลี่ยนสเกลนะครับ โอเคสเกลหลักเนี่ยมันเป็น สิบสอง สเกลหลักมันเป็น สิบสอง ถ้าพี่ไปใส่ dimension ตรงมุมเนี้ยใน main view เนี่ย ถ้าคุณลองใส่ dimension ดูคุณจะรู้เลยว่าถามว่าทำไมต้องทำ detail เพราะว่าถ้าเกิดเราไปใส่ dimension ตรงเนี้ยมันจะมั่วมากนะครับ สังเกตว่าพี่แยกชุด dimension เห็นไหม ในตัว main view พี่ให้ dimension เฉพาะตัว bolt แล้วพี่ไม่ให้ dimension ตัวเล็กๆตัวเนี้ย เพราะว่ามันเล็กมากก็เดี๋ยว dimension มันไปตีกันนะครับ dimension มันไปตีกันนะครับ dimension มันไม่ค่อยสามัคคี มันก็จะตีกันได้นะครับ เพราะฉะนั้นพี่เลยทำ detail ให้มันขยายขึ้น พอขยายปุ๊บสเกลพี่จะเปลี่ยนนะครับ จาก สิบสอง พี่เป็น หก หกปุ๊บเนี่ยมันใหญ่นะครับ ใหญ่นะครับ อันเนี้ยโบเนี่ยพี่ต้องการที่จะเอาโบออก ต้องการเอาโบออกนะครับ พี่ก็จะไปที่ปุ่มของโบนะครับ ไปที่เมนูโบตัวนี้นะครับ เอ่อ พี่อัดคลิปไว้นะ เดี๋ยวพี่จะวางไว้บนเนี้ย เราสามารถถ้าไม่ทันเดี๋ยวดูได้ ย้อนดูคลิปพี่ได้นะครับ ที่ปุ่มที่โบตัวนี้ดับเบิลคลิกเอาไว้ แล้วในปุ่มเนี้ยนะครับ พี่ก็จะปลดโบตัวเนี้ยนะครับ ปลดโบตัวเนี้ย จาก visible เนี่ยแปลว่าให้มันแสดงนะครับ พี่ก็จะบอกว่า non visible ก็คือไม่แสดงโบก็หายไป เห็นไหมครับ เสร็จแล้วดับเบิลคลิกตัวนี้อีกทีนึงนะครับ ดับเบิลคลิกอีกทีนึงไปที่ attribute ตัวเนี้ยนะครับ attribute ตัวเนี้ยมันเป็นคำสั่ง shorten shortening นะครับ shortening ก็คือว่ามันจะมีการ break ตัวนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ก็จะใส่เป็น หกสิบสี่ แล้วตอนนี้พี่ก็ใส่เป็น สี่ เพื่อจะให้มัน break break dimension นะครับ ประมาณนั้น เห็นไหมมันก็จะเล็กลงลักษณะแบบนี้ detail ก็นั่นนะโอเค หกสิบสี่ น้อยไปนะครับ ขอเป็น หก เพราะว่าต้องการเล่นกับพื้นที่นะครับ ต้องการเล่นกับพื้นที่ก็คือ เห็นไหมครับ ที่ต้องการเล่นกับพื้นที่ ถ้าเกิดสมมติว่าพี่ย่นเกินไปแล้วก็ได้นี่นะครับ พอเสร็จแล้วเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยพี่ก็ใส่ลายนะครับ ลายก็เหมือนเมื่อวานนี้ คราวนี้มาอีกคำสั่งหนึ่งที่พี่บอกนะครับ พี่ก็จะใส่ text add path mark ตัวนี้ขึ้นมานะครับ แล้วพี่จะใช้คำสั่ง text นะครับ text เพราะว่ารูตัวเนี้ยมันเป็นรูที่ที่อยู่ด้านล่างนะครับ เป็นรูอยู่ที่อยู่ด้านล่าง พี่พี่ต้องการ clear cut เลยนะครับ clear cut ก็คือพี่ใส่ตำแหน่งใส่ text เข้าไปนะครับ อันนี้เป็น symbol เขียน text คือตัวนี้นะครับ เราจะเขียน text ลงไปในนี้ก็คือตัวนี้นะครับ นะครับ เขียน text ตัวนี้นะครับ ดับเบิลคลิกมาแล้วเขียน text typ เอ้ยอ่า bottom นะครับ bottom flg ย่อมาจาก flange นะครับ flg ใส่ dot ด้วยเพราะมันเป็น bottom ย่อตัวย่อมา apply แล้วใส่ตัวข้างล่าง แสดงว่าอะไร แสดงว่าเราย้ำเลยว่าไอ้สี่รูตัวเนี้ยสี่รูตัวเนี้ยอยู่ข้างล่างสี่รูตัวนี้อยู่ข้างล่าง ไม่ได้อยู่ข้างบนนะครับ คราวนี้ตัว center line นะครับดับเบิลคลิกไปที่มัน แล้วก็เปิดตัว center line ออกมานะครับนะครับ เปิด center line ตัวนี้ออกมา ติ๊กตัวนี้แล้วก็ modify เนี่ยครับ ก็ได้แล้วทั้งหมดก็คือคำสั่งคำสั่งที่เราที่เราเรียนกันวันนี้นะครับ ก็มีการทำ detail มีการใส่ text มีการเปิดนั่นนะครับ เดี๋ยว พอดีพี่อัดคลิปตัวนี้ไว้แล้วที่ไปวางไว้ที่เดิมนะครับ ด้วยความว่าที่เราพอดีพี่มีธุระนิดนึงนะครับ เออเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูไล่ดูคลิปเอาแล้วตามคำสั่ง แล้วเดี๋ยวอีกสักตอนบ่ายเจอกันพี่จะขอเช็ค drawing นะครับ แล้วที่จะมา correct ให้ว่าตรงไหนมันถูกหรือมันผิด โอเคไหมครับ งั้นแค่นี้นะ